เหลือไข่ครับ ยา สวัสดีครับ ปล้ำกันสักมื้อได้แล้วครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นแกงพริกใบราครับ อันนี้ครับเป็นปลาขี้ขม พ่อของแฟนไปวางกัดมา สวยๆ ครับ ไซส์สวยๆ เลย นี่ครับ ไข่ปี ไซส์สวยเลย ไอ้นี่ครึ่งเดียวครับ ได้มากกว่านี้ แต่นี่จะเอามาทำแกงพริกใบราสักครึ่งครับ ไอ้นี่ครับเป็นเครื่องแกง แกงเผ็ดครับ เคย ใส่พริกไทยน้อยๆ เพิ่มความเผ็ดร้อนครับ ไอ้นี่ใบราครับ แต่เดี๋ยวรอปลาไปทอดก่อน ถึงก็ค่อยมาแกงทีหลังครับ มันจะน่ากินกว่า ไปครับ ทอดปลากันก่อนครับ ทอดจืดๆ เลยครับ ไม่ต้องใส่อะไร นี่ครับ ได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องให้สุกมากครับ พอข้างนอก พอนั่นๆ พอ ได้แล้วครับ นี่ได้แล้ว ยกเลย ต่อเดี๋ยวเราไปใส่ในแกงแล้วครับนะ เราไม่ต้องจำเป็นให้มันสุกจนแห้งครับ ต่อเดี๋ยวเนื้อมันจะไม่มีรสชาติครับ ปลาบ้านนะครับ นี่ปลาหาเอง เนื้อมันจะมีรสชาติครับ ได้แล้วครับ นี่ได้แล้ว ยกขึ้นก่อน ปลาทอดเสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ตั้งน้ำเลย ตั้งน้ำร้อนเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไล่เครื่องกับเคยก่อนครับ ถึงกับเราค่อยใส่ปลา น้ำตำตาเดือดเลยครับ อันนี้เป็นเครื่องแกงเผ็ดครับ เคย แล้วก็ใส่พริกไทย ทิ่มๆ พอหยาบๆ นะครับ น้อยๆ พอได้มีความเผ็ดนะครับ เผ็ดร้อน อันนี้ให้ติดเผ็ดสักนิดครับ วันนี้แต่ว่าติดเผ็ดสักนิดเลย เครื่องแกงสุกขึ้นแล้วครับ คลักๆๆๆ เลยครับ เครื่องแกงที่มันลอยกัน ตัวเดี๋ยวสักพักนึงถ้ามันสุกมันจมหมดเลยครับ ถ้ามันจะลอยเป็นแผ่นอยู่แสดงว่าเครื่องแกงยังไม่สุกดี อันนี้เครื่องแกงสุกแล้วครับ อันนี้ครับ ปลาที่ไปทอดไว้เมื่อกี้ ลงไปเลยครับ ใส่สวยครับเลย รุ่นๆ 3 นิ้ว 4 นิ้วเลยครับ นี่ครับเลย นี่ครับ ปลาลงไปแล้ว ตัวไปเลย นี่ครับ สุดท้ายก็ไอ้นี่ไปเลยครับ ใบรา ใส่ไปเลย พอใบราลงจะหอมครับ เลย น้ำลายแตกเลยจะเด้อ ใส่ใบราเลยครับ ปรุงเลยครับ ตัวปลาเราสุกอยู่แล้ว ไม่เปลือ เราปรุงเลย ปรุงไม่มีอะไรมากครับ เกลือ ชูรสตามว่านะครับ มาตามนัดกันเลยครับ เกลือครับ จัดไป ชูรสครับ ใส่มากนัวมาก ตามชอบครับ นี่ครับ ดีอย่างพอปลาเราทอดแล้ว หัวไม่ได้ครับ ไม่ปรือ ไม่ป้องเลยฮะ แต่ถ้าไม่ทอดเตียนคือปลานี่มันก้างกันเลยครับ ซึ่งเวลากินนะครับ มันทำยาก นี่วันนี้คือง่ายเลยครับ หอมเสียงจ้ะ เลย พอเครื่องปรุงละลายครับ ชิมเลย ขออนุญาตครับ โอ้ย ต้ม ได้เลยครับ ได้เลย ได้เลย แลผักใบนี้พอสลดลงสักนิดก่อนครับ นี่มันยังเขียวเลย เหลือใบนี้พอยุบครับ ออนแก๊สไว้เลย มันกรึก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 อยู่ เนี่ยครับ ของแรก ไอ้ยะลักกะ เกรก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  หากินยากครับ ปลานี้แต่ว่าไม่นานนั้นคือ เหลือค่อยกับยา นวลนวลครับอันนี้ เดี๋ยวคลุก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 ให้น้ำมันลดลงสักเดียวครับ เดี๋ยวเราก็ตักข้าวเลยครับ